สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยากรจำเป็น <laughs> เรามาจากโคราชนะครับ
<chuckles>
คือได้ข่าวว่าแถวนี้สวยอยุธยาสวย มีร้านอาหารสวยหลายที่ อันนี้คือจุดหนึ่ง อยู่ติดน้ำเจ้าพระยา ติดน้ำเจ้าพระยาครับเนี่ย น้ำเอ่อตอนนี้ต้องมีกำแพงกั้น ผมถามนิดนึงว่า ตรงนี้เขาเรียกชื่ออะไรครับ
อยุธยารมณ์ค่ะ
บ้านอยุธยารมณ์
ค่ะ
เป็นของคนดังคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
คุณสันติ เศวตวิมลค่ะ
เป็นเจ้าของรายการ
เปิบพิศดาร ตอนนี้น่า
เคยไดีไหม
รุ่นนี้น่าจะเป็นทายาทแล้ว
เปิด ไม่ใช่เชลชวนชิมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เปิดพิสดารเขาเขียนผิดไป
ค่ะ ค่ะ เปิบพิศดาร
นี่ ตากล้องเดี๋ยวตากล้องหมุนแล้วมาอธิบายเนี่ยช้าๆนะครับ ตากล้องหมุนนะครับ อันนี้เป็นบ้านก็เองนะผมรู้นะอาจจะบ้าน
ค่ะ เป็นบ้าน
สวยมากนะครับคล้ายๆให้เดี๋ยวไปชมกันเขาบอกให้ชมได้นะครับ ครับ เมื่อกี้เรามองเห็นเนี่ยอันนั้นคือน้ำมันล้นมาก็ต้องเอากำแพงเหล็กกั้น แล้วก็สูบน้ำออก บ้านใครบ้านท่าน ตรงนั้นก็แล้วก็ตรงนี้ร้านอาหาร น้ำท่วมร้านอาหาร ต้องใช้ห้องแอร์แต่ตรงนี้สวยมากถ่ายรูปสักนิด อันนี้อะไรครับนี่ รากไทรนะครับ เนี่ย ใสมากถ่ายรูปไปไหนครับ สวยมาก นะครับก็ คือน้ำมันกัดเซาะเนาะ น้ำกัดเซาะตอนนี้เห็นแต่ไทร เป็นอะไรที่ ทึ่งนะครับ สวยหลายๆเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นบ้านของเก่าๆนี่มาไฮไลท์อันแรกเลย อันนี้ก็ ไหสมัยสุโขทัย สุโขทัย period นะครับ จาคือไหนะครับ สุโขทัยเขาบอกชมได้นะครับ อันนี้ก็ ถ่ายรูปอย่าลืมถ่ายรูปนะครับ บ้าน อยุธยารมณ์ ว่างมาเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 8 ตุลา 68 ครับ อันนี้บ้านเก่าจริงๆดูสังเกตดูครับ มันใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้เป็นเสา เหมือนยุ้งข้าวบ้านเรา นะครับ มีทางขึ้น ต้องขึ้นเท่มากครับเนี่ยอันนี้นะจะทำทีหลังเราดูเนาะ นะ อันนี้ทางออก เดี๋ยวมาดูในของเก่าๆเดี๋ยวขึ้นไปชมบนครับ อันนี้อะไรครับเอ่ย
เจอในแม่น้ำ
เดี๋ยวก่อนนี่ก็ไหนะครับ จาก
ที่
ศรีสัชนาลัย
Paradise Found in the river
อันนี้อะไรนะ
ท่อส่งน้ำค่ะ
ท่อส่งน้ำ งมเจอในแม่น้ำ
ค่ะ
เป็นท่อเหมือนท่อประปาประมาณสมัยก่อนเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้ อันนี้ทางเข้านะครับ
นี่ไงคะ คุณสันติเสวต
คุณสันติเสวตวิมลสร้างเมื่อพ.ศ.
สร้างพศ 2538
2503 35 นะครับ โอเคครับ
35
อันนี้ก็พื้นที่ สูบบุหรี่ใครอยากสูบตรงนี้ครับดีมาก ไปชมข้างบนกันครับ วิทยากรจำเป็น อันนี้ก็องค์น้ำมังกรต้องถอดรองเท้าสักหน่อยนะครับ ครั้งแรกนะครับ สวยมาก มาถ่ายคู่กันเลยครับ นี่ตรงนี้เป็นฉากไฮไลท์นะครับ แม่กาลเกต แม่กาลเกตขึ้นข้างบนหน่อยครับ ให้เป็นมิติแบบนี้ ครับตามมาเลยครับ
ลืมบอกไปค่ะว่าที่นี่
บอกว่า
การประกอบอาหารจะใช้น้ำมันรำข้าว
ใช้น้ำมันรำข้าวเพื่อดีสุขภาพ อันนี้น่าจะเป็นที่นั่ง ของช้างนะ หรืออาจเป็นที่นั่งเป็นตั่งที่พัก โอ้ <laughs> น่ารักมาก ครับ อันนี้น่าจะ เข้าได้ไหมเอ่ย โอ้
ห้องพระ
ห้องพระห้องพระห้องพระ <laughs> สวยจังสวยจัง โอกาสจะได้มาหาไม่ค่อยมีครับ ถ่ายตรงหลังข้างหลังเลยครับ ถ่ายภาพหลัง ครับ โอ้
อีฉันนั่งรอคุณพี่มานานแสนนานแล้วนะเจ้าค่ะ
นั่งได้ไหมเอ่ย น่าจะนั่งได้นะครับ
ฉันนั่งรอคุณพี่มานานแสนนาน
จะให้กราบใหม่กราบใหม่ถ่ายรูปด้วยทำแบบนี้
แม่
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปเก็บไว้ เอ้าภาพที่สวยเอ้า ดูหน้าวุ้ เอ้าถ่ายรูปโอเคครับอัน
สิทธิสตรี
นี้ว่าสิทธิสติ
ไม่สามารถยอมความได้
ก็ น่าจะเป็นบ้านเก่าจริงนะ ถ่ายละครอะไรได้ดีมากนะครับ เป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอไม่เคย ถ่ายรูปให้หน่อยครับนี่แสงเข้าพอดีครับเนี่ย ไปครับลงไปข้างล่างดู อันนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ โอ้ของเล่นสไลเดอร์ เอาไม้ทำสวยมาก โอ้นี่โฮง เปิด
เจอปอบ
โอ่งน้ำ เขาเรียกขนน
เจอปอบนะ
นะ อันนี้ขนน โอ่งน้ำขนน เป็นลาย รำได้ไหมครับ ตอนนี้รับบทเป็นพระรามครับ รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอ บ้างไหมหนอ มาถ่ายรูปหน่อยครับ ยืนข้างบนเลยครับคุณหญิงขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอเค แล้วก็ถ่ายรูปแล้วครับก็ ไปอีกหลังนึงครับหลังสุดท้ายแล้วก็ไปทางนี้หน่อยแล้วครับลูกเดี๋ยวเราเอาพอดก่อนครับเดี๋ยวไป วิดีโอครับตอนนี้ก็เป็นฉากหนึ่งวิดีโอครับอันนี้เป็นฉากหนึ่ง <laughs> เราสามารถจะ มาถ่ายหนังถ่ายละครได้ครับสวยมากครับ
อาหารได้แล้วครับ
โอเค แล้วก็สั่งอาหารเราจะไปดูอาหารกันครับมีอะไรบ้างครับ ไปครับพอดก่อนครับ ไปดูร้านอาหารครับข้างบนครับ นี่อาหารเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมสั่งอะไรนะ
มีแกงลำจวนเนื้อค่ะ น้ำพริกกะปิปลาทูทอดหมูสโลงค่ะ หอยเชลล์ผัดซอสโหระพาข้าวสวยสองจานค่ะ
ข้าวเปล่าหอยเชลล์ ครับน้ำเปล่านะรูปหล่อทั้งคู่เลยครับคอสวยครับครับ สวัสดีว่าไงนะ
วัว
วัวลือ
วัวลาวี
วัวลือ ครับครับ ดูอาหารครับตามที่ อันนี้ก็ นี่ครับอาหารเต็มเลยครับอันนี้อะไรนะ
หมูสโน
หมูสโล
สโลค่ะ
อันนี้อะไรนะ
น้ำพริก
ปลาทูน้ำพริกกะปิปลาทูทอดค่ะ
น้ำพริกทูทอด
อันนี้
แกงลำจวนค่ะ
อันนี้
อันไหนแกงน้ำจวน
อันนี้ค่ะ
อันนี้ผัดซอสโหระพาก็คืออันนั้นค่ะ
ผัดซอสโหระพา อันนี้ล่ะ
นี่แกง
นี่แกงรันจวนเนื้อ
แกงลำจวนเนื้อค่ะ
ลำจวนเนื้อ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอามองเจดีย์สุริโยไทยเนาะครับ